สวัสดีครับ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ปราสาททองนิวธรรมะสาระบันเทิง อนุรักษ์ศิลปะประเพณีครับนี่คือสโลแกนของปราสาททองนิวครับ วันนี้เราจะพาท่านมาดูการแสดงช้างและการเล่นพื้นบ้านของชาวจังหวัดสุรินทร์โดยเฉพาะของชุมชนชาวกวยครับ ในงานแสดงช้างปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ครับ มีพิธีเส้นสารประกรรม พิธี แสดงการจับช้างของชุมชนชาวกวยเมื่อครั้งโบราณนะครับแล้วก็วิถีชีวิตของชุมชนชาวกวยขบวนช้างศึก ช้างพาเหรดช้างโชว์ โดยเฉพาะฮูลาฮุกครับตอนท้ายน่าติดตามมากครับฮูลาฮุกช้างเล่นฮูลาฮุกฮูลาฮุกสนุกมากครับแล้วก็ตำนานเมืองสุรินทร์ แล้วก็มีการละเล่นกันตรึมและก็การมีศิลปินพื้นบ้านอีสานใต้ร่วมแสดงก็คือคุณน้ำพึ่งเมืองสุรินทร์แล้วก็คุณสมานชัยกับคุณพิมพาครับศิลปินอีสานใต้ ซึ่งอนุรักษ์ศิลปะพื้นบ้านอีสานใต้ใน แขนงกันตรึมนะครับก็การรำอันเรครับเอาไม้กระทบกันนะครับเอาสากกระทบแชะติงแชะแชะติงแชะนะครับเอาเชิญท่านชมครับอย่าลืมกดแชร์และกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับจะเป็นพระคุณอย่างยิ่งครับผมสวัสดีครับ
ด้วยลักษณะผสมผสานระหว่าง โดยจะมีการเซ่นไหว้บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามศาสนาพุทธและพราหมณ์ ผสมผสานไปกับผีพื้นเมือง โดยเฉพาะผีประกำซึ่งเป็นที่เคารพบูชาร่วมกันของคนในตระกูล โดยมีโรงประกำตั้งอยู่ด้านหน้าของบ้านต้นตระกูล แล้วทำพิธีเซ่นไหว้ผีประกำประจำตระกูลในโอกาสต่างๆหรือในวาระที่ครอบครัวมีงานสำคัญสำคัญเสมอ
ตาเด้อพระครูประกำสุทธิประกำสุโธประกำสุตะประกำที่ศักดิ์สิทธิ์ในก่อนเจ้าที่พุทธเกียงอ่อนมือเด้อหนูตัวมือตัวตัวแก้วตัวมือตัวหมากตัวแยมตัวโปะตัวแอมพรมตัวเสือตัวสวัสดิ์ตัวหมากตัวสันตัวรักอ่อนมือเกียงเด้อมือเกียงตัวจะอ่อนจาลิเด้อหนู มีตรวจเอ้ยสิ่งไหนคุณเอ้ยสาธุเจ้าภูเจ้าผาเจ้าบวกเจ้าร้องเจ้าดงเจ้าดอนเอ้ยก็ว่าลูกหลานออกไปพูดผาเอาพูดอาเจียงเด็กพูดเจียงอ่อนบืนจูดอนอ่อนรอยเดินดูจูจูเฮ้ยจูเออออกปองบืนเด้อสาธุสาธุเด้อไงออกไงเศร้าจะพูดอาจิพูดอาเจียงพูดเจียงอาบืนบืนเจียงโผล่เจียงกันเจียงสะโดเจียงรอบ
การจับช้างป่าอันเปล่งปรากฏณที่แห่งนี้ คือภาพชาวกูย รวมกลุ่มกันเป็นกลุ่มใหญ่ออกไปจับช้างป่า และ เรียกขานพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์นี้ว่าการโพนช้าง โพนช้าง หรือคล้องช้างป่าเป็นช่วงเวลาที่ตื่นเต้น และเสี่ยงอันตรายยิ่งนัก เพราะช้างป่าดุร้ายปราดเปรียวและมีเรี่ยวแรงมากกว่าช้างทั่วไป หากแต่หนุ่มชาวกุยทั้งหลายก็มิได้ขยาดหวาดหวั่นเพราะถือว่าการมีชีวิตรอดจากการโพนช้างคือข้อยืนยันความเป็นชายชาตรีโดยสมบูรณ์ และช้างที่โพนได้ก็คือรางวัลแห่งความกล้าหาญ และเป็นเกียรติยศแก่วงตระกูลตราบนานเท่านาน
จะมาพระโมเรียงพระนางเท่านั้นเอจะมาพระโมเรียงพระนางเท่านั้นเอ จะมาพระโมเรียงพระอาทิตย์เอ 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 จะมาพระ สะโมเสดียงพระจันเอ้ยเจมสะโมเสดียงพระอังคารเอ้ยเจมสะโมเสดียงพระอังคารเอ้ยเจมสะโมเสดียงพระอังคารเอ้ยเจมสะสะโมเสดียงพระขุยเอ้ยเจมสะโมเสดียงพระขุยเอ้ยเจมสะโม
สืบสานสู่ตำนานเกียรติยศ หนึ่งในหน้าสำคัญ จนในที่สุดก็จับช้างหลวงได้ที่หนองโชค เต่า ปกครองหมู่บ้านเดิมขึ้นตรงต่อเมืองพิมาน ของช้างสุรินทร์สอดประสานเป็นหนึ่งเดียวกับควานช้างชาวสุรินทร์ ผู้เป็นดังเพื่อนร่วมชีวิต คือภาพสะท้อนของความรักที่ทอฉายเป็นความภาคภูมิใจที่ได้ดูแลสิ่งมีชีวิตที่ล้ำค่าของแผ่นดิน ชนิดเดียวที่มีตัวตนปรากฏอยู่ในสถาบันหลักของผืนปฐพีไทยทั้งสามสถาบัน คือชาติ ศาสนา และครอบ
ช้างน้อยน่ารักนะคะ ที่จะมา เชิญชวนทุกท่านให้สนุกสนานกับช่วงเวลาพิเศษของความน่ารักแสนรู้ของช้างสุรินทร์ของเรานะคะ
It's on to welcome elephant.
ดนตรีกันตรึมพื้นบ้านของเมืองสุรินทร์ และประกอบการร่ายรำของเหล่า หนุ่มสาวชาวสุรินทร์ ที่ออกมารำนะคะ การแสดงในขณะนี้นะคะเรียกว่าเรือมันเรหรือว่ารำสาบนั่นเองค่ะ
Surin Province.
สำหรับเรือมันเรหรือว่ารูทอันเรหรือว่ารำสาบนั้นนะคะเป็นศิลปะการแสดงอย่างหนึ่งในหมู่ชาวไทยเชื้อสายเขมรในบริเวณอีสานใต้มีลักษณะคล้ายการละเล่น ลาวกระทบไม้ของไทยเดิมนั้นนิยมเรียกว่ารูทอันเร ซึ่งจึงหมายถึงการเต้นสาบหรือรำสาบ ภายหลังเปลี่ยนแปลงการละเล่นและเรียกว่าเรือมอันเร เรือมหมายถึงการรำ อันเรก็หมายถึงสาบนั่นเองนะคะ
So I will in brief that about Ruam Andre. Ruam is uh, dance and Andre is more down. That is uh, like uh, Lao Katok Mai of Thai. And also this is the uh, identity of Surin people.
แล้วก็ที่ทุกท่านนะครับได้ เรานะครับจากศูนย์คชศึกษา และก็โครงการคชอาณาจักรช้างนะครับวันนี้ แต่งองค์ทรงเครื่องมาหวานแหวว น่ารัก และก็น่ารักและก็น่ารักอีกนะครับ
ต้องบอกว่า double น่ารักนะคะ ช้างน้ อย จำนวนมากเลยทีเดียวนะคะ ถ้าดูจากรูปร่างแล้วเนี่ยช้างน้อยของเราอายุประมาณกี่ปีคะ
อายุตั้งแต่สองขวบนะครับจนถึงสิบขวบนะครับ
อยู่ในวัยอนุบาลแล้วก็วัยประถมศึกษา
ครับก็ถือว่าเป็นนักเรียน
เป็นนักเรียน
ครับ
น่ารักมากๆเลยเดี๋ยวจะมาดูนะว่าน้องช้างของเรานะคะจะแสดงความเป็นจิตรกรได้อย่างไรนะคะอยากให้ทุกท่านได้ชมนะคะน้องช้างที่อยู่กึ่งกลางสนามในขณะนี้นะคะสำหรับการวาดรูปนะคะก็คือน้องแสงคำและน้องอรไทยจากหมู่บ้านช้างนะคะ ไหนขอรายงานตัวก่อนน้องอรไทยสวัสดีค่ะ ขอเสียงปรบมือให้น้องอรไทยด้วยนะคะ
If you see how dance.
แน่ๆน้องช้างของเรานะครับขยับรอแล้ว
แล้วนะคะใส่
ชอบอยู่แล้วเรื่องเต้นเนี่ยเรื่องรำวงเนี่ยชอบ
ชอบมากเลยนะคะ นี่ค่ะความน่ารักนะคะช้างสุรินทร์ถ้าได้ยินเสียงเพลงจะขยับงวงขยับหัวขยับขาส่ายตัวไปมาท่านไม่ต้องแปลกใจนะคะนั่นคือความสุขของเขาในการที่มีเสียงเพลงแล้วก็ร่ายรำไปพร้อมๆด้วยค่ะ
So elephant are strange from other elephants. If you see now, when they hear or listen to uh, Thai songs, they will dance, they will move their hip and also their heads.
ครับที่เห็นขาติ๊ดติ๊ดติ๊ดอยู่นี่นะครับรู้รู้จักชื่อกันหรือยังเนี่ย เอฟ ซี เยอะนะเนี่ย
เราต้องแนะนำตัวก่อนใช่ไหม
น้องบัวบานครับบัวบาน
อ้าวบัวบานสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ Now you see now this elephant, the name is called Buaban, also from
เอาละครับตอนนี้ ก็เป็นคิวของนักท่องเที่ยวแล้ว
อ่า เตรียมเลยนะคะ เรียนเชิญเลยนะคะนักท่องเที่ยวทุกท่านสามารถที่จะ มาร่ายรำรำวงนะคะกับช้างน้อยของเราได้ค่ะ
I want to invite all of you to get in the, uh, the field and also dance with the elephant round dance.
วันนี้ต้องมีแดนเซอร์สวยด้วยแดนเซอร์มาด้วยแดนเซอร์มาด้วย กับโรงพยาบาลกับโรงพยาบาลมาแล้วเอาละครับนักท่องเที่ยวทุกท่านทุกคนครับ ที่จะลงมาร่วมรำวงกับน้องช้างนักแสดงนะครับเรียนเชิญนะครับลงมาในลานแสดงได้เลยนะครับ
ความสุขร่วมกันนะคะในงานแสดงช้างปีนี้ ขอเชิญชวนทุกท่านนะคะได้มารำวงกับช้างน้อยของเรา เป็นประสบการณ์ที่น่าประทับใจยิ่งเลยทีเดียวค่ะ
And she would like to invite you all to dance with elephants. You see now we are in the we see the dress of Surin elephant today.
วันนี้นะคะสาวน้อยรำวงนะคะมีทั้งช้างน้อยน่ารักนะคะแล้วก็มี สาวรำวงรุ่นใหญ่นะคะสาวสอง นี่คือการผสมผสานนะคะระหว่าง กลุ่มชาติพันธุ์นะคะของจังหวัดสุรินทร์นะคะที่สมัครสมานกลมเกลียวเป็นหนึ่งเดียว ขอเชิญเหล่านักท่องเที่ยวนะคะได้ร่วมสนุกนะคะกับการรำวงในช่วงนี้ค่ะเป็นนางรำรุ่น รุ่นประวัติศาสตร์ตั้งแต่งานแสดงช้างเมื่อประมาณ ยี่สิบสามสิบปีนะคะที่มารำด้วยนะคะ
And you also in the field, there are คุณครูสมานชัย and uh, คุณครูน้ำพึ่งเมืองสุรินทร์ they are South Isan artists. That is uh, very our descendants of Surin people.
ครับสำหรับท่านที่ลงมาร่วมรำวงกับช้างปีนี้นะครับถือว่าเป็นภาพประวัติศาสตร์นะครับว่าปีนี้เป็นปีที่ หกสิบ ของ งานช้างจังหวัดสุรินทร์ด้วยนะครับ
ใช่แล้วนะคะมาร่วมเฉลิมฉลอง หกสิบ ปีงานช้างสุรินทร์ของเรานะคะ
And also all our tourism come to fly us.
เอาละครับกีฬาบาสเกตบอลครับคุณพี่
หนึ่งทองครับ โอ้โห
ไม่จำกัดเวลานะครับไม่จำกัดเวลานะ
แม่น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 หน่อยแม่นแม่นหน่อยนะคะพอ โอ้โห ลุ้นมากๆเลยลุ้นมากๆเลย
กด
ชุดบาสเกตบอลนะคะ
อิ๋ว
เอาหรือยังคะยังยังยังเลยนะคะยังเลย
เอ้ยช้างมาใส่ชุดบาสเกตบอล
โอ้โห เด็กไม่เป็นทองคำ สุดยอดมากเลยค่ะเยี่ยมมากเยี่ยมมากเยี่ยมมากเชียร์ทองคำหน่อยนะคะ
หมดก่อนชนะหมดก่อนชนะ
ทองคำเหลือสองลูกเท่านั้น โอ้โห แรงดีมากเลยแรงดีมากแน่นมาก
หมดก่อนชนะ โอ้โห หมดก่อนชนะ
ไม่ธรรมดาเลยนะคะใครจะหมดก่อนกันใครจะหมดก่อนกัน
หมดก่อนชนะ
โอ้สังเกตนะคะทองคำที่ดูมากเลยในการ โอ้ย ในการออกแรงดีมาก อย่าได้ช้างน้อยแต่ละเชือกนะคะก็จะมีลีลาการควงฮูลาฮูปแตกต่างกันออกไปค่ะถ้าชอบใจขอเสียงปรบมือดังๆเป็นกำลังใจเจ้าช้างด้วยนะคะ จะสังเกตได้ว่าช้างน้อยกับเสียงดนตรีนี่ เขาจะไปด้วยกันได้ดีมากชื่นชอบมากๆเลยนะคะได้ยินเสียงเพลงเป็นไม่ได้เนาะ ก็มีการขยับสายงวงกระดิกหูนะคะ แล้วก็มีการโยกตัวตามบางเชือกนะคะ ก็สามารถที่จะแสดงนั่งแล้วก็ชู แขนขา ชูงวงเป็นความน่ารักนะคะของช้างสุรินทร์
เป็นสองแสง ยังแต่อายแต่เศร้า อายลดคิดฮอดเจ้าสู้เศร้าสู้แรง จักว่าเป็นจังใด อยากกินแต่หน่อไม้ เอามาต้มมาหมกมาสุกมาแกงอยากสิสวนเจ้าไปลงทงลงทาเพื่อละไปลันนากำแพง อย่าลืมเดือกันตาเสียมน้อยไว้คนไว้แทงบางนอนแนงมันอาจสิเกิดอยู่ ลัน งัดทางงัดทางงัดทางงัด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 
นี่แหละค่ะลีลาของเขาล่ะลีลาของเขาล่ะ
ย้อนว่าหากเจ้าแห่งสิให้แสดงจังใดที่ไอายส่วนไปหาน้องไม่ก็พอดีใกล้ได้แย้งหากเจ้าบ่
อ่าทีม เอ นะคะ ทีม เอ นักกีฬา